ก่อนจะรับชมเนื้อหานะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่อง Coding Duck นะครับ สามารถสนับสนุนผมได้เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยให้ผมได้มีกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาบอกเทคนิควิธีการเริ่มต้นและใช้งานเจ้าตัว Power BI Desktop นะครับของทาง Microsoft นะครับว่ามันสามารถสร้างแดชบอร์ดได้อย่างไรนะครับ จะยากหรือว่าจะง่ายขนาดไหน เดี๋ยวเรามารับชมกันในวิดีโอนี้นะครับ อย่างแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆทุกๆท่านดาวน์โหลด Power BI Desktop มาก่อนนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆผมนะครับ ในช่วงเริ่มแรกนะครับ ผมก็จะล็อกอินบัญชีของผมเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะใช้เป็นข้อมูลตัวอย่างนะครับ ตรงนี้เพื่อที่จะรวดเร็วในการเรียนการสอนนะครับ ผมก็คลิกใช้ชุดข้อมูลตัวอย่างนะครับ แล้วก็โหลดข้อมูลตัวอย่างครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ดูแล้วก็มีข้อมูลของตัวเองก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ เมื่อดูจบได้เลยนะครับ ในส่วนนี้เขาจะมีให้อยู่สองชีตนะครับ ชีตแรกก็คือ Financial ข้อมูลก็จะมีลักษณะนี้ครับ มีวันเดือน วันที่กำไร Profit แล้วก็ Product แล้วก็มีชีตหนึ่งอีกอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขั้นพื้นฐานก่อนนะครับ ก็จะเป็น Financial อย่างเดียวแล้วกันนะครับ แล้วก็คลิกโหลดข้อมูลเลยนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นสำหรับมือใหม่เริ่มต้นก่อนนะครับ สำหรับขั้น Advanced เดี๋ยวผมจะค่อยๆสอนไปในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเทคนิคต่อๆไปสำหรับ Power BI นะครับ โอเค เมื่อเราโหลดข้อมูลเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเจอลักษณะแบบนี้ ทีนี้เราก็มาดูทางด้านขวานะครับ ตรงนี้ก็คือกราฟทั้งหมดนะครับ ที่เราสามารถใช้ได้นะครับ ที่เขามีให้ใช้ก็จะมีแผนภูมิแบบแท่งเรียงซ้อน แผนภูมิคอลัมน์ เรียงซ้อนแบบกลุ่มคอลัมน์ แล้วก็มีแผนภูมิพื้นที่แผนภูมิเส้น กราฟพายวงกลม แผนภูมิโดนัทก็มีนะครับ มีเยอะแยะมากมาย ที่ใช้บ่อยๆนะครับ ก็จะเป็นตารางนะผมเอาตารางก่อนละกันนะครับ นี่ตารางปึ๊บ ผมก็จะวางลักษณะนี้ ดึงยาวเลยละกันนะครับ ประมาณนี้ แล้วทีนี้ผมก็จะเอาข้อมูลมาใส่ก็คือตรงนี้ Financial ที่ผมคลิกเข้ามานะครับ Import มาเมื่อสักครู่นี้ก็คลิกเปิดลงว่ามันมีอะไรให้เราใส่บ้างนะครับ เราต้องการที่จะโชว์อะไร เราก็ลากเข้าไปใส่ตรงคอลัมน์นี้ได้เลยนะครับ เนี่ยลากมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ อย่างเช่นอ่า product ลากมาใส่ปุ๊บ สังเกตเห็นก็จะมาแสดงผลทางด้านซ้ายนะครับ Product แล้วก็เป็น Country Sale Profit อ่า จะเป็นลักษณะแบบนี้ ปีด้วยก็ได้ครับ นี่เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็ปรับแต่งได้ครับตามความต้องการตามความสะดวก
สามารถลากให้มันสวยๆได้ครับ ทีนี้เมื่อเราใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถปรับแต่งได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปแต่งนะครับสักครู่นึงผมขอลากให้มันสวยๆก่อน
อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ผมก็จะคลิกเข้าไปนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะปรับตั้งค่าตัวไหน แล้วก็คลิกไปที่ตารางนั้นนะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ จัดรูปแบบนะครับ คลิกปุ๊บ ทีนี้เขาก็จะขึ้นมาให้เราเลือกแล้วนะครับ สามารถปรับสไตล์ได้ครับ อ่า เรา เราก็ลองเลือกดูครับ ส่วนหัวตัวหนา สีสลับกัน อ่า แบบนี้ก็ได้นะครับ อ่า ผมเอาแบบนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้เราก็มาเลือกคอลัมน์เฉพาะหรือว่าทั้งหมดก็ได้ครับ เราก็ปรับแต่งได้ ผมก็จะเอาเป็นคอลัมน์เฉพาะ แล้วก็จัดให้มันนี้ซ้าย country ค่ารวมตรงนี้ผมให้อยู่ตรงกลางนะครับ อ่า ตรงกลาง อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมก็ได้ตารางขึ้นมาแล้ว Product ของผมที่ต้องการจะโชว์นะครับ ต่อไปผมก็จะเอากราฟวงกลม ผมก็คลิกกราฟวงกลมมาใช้งานนะครับ ในกราฟวงกลมนี้จะโชว์ข้อมูลอะไรนะครับ อ๋อ สมมุติเป็นข้อมูล Product ละกัน ผมก็ลากมาใส่ในคำอธิบายแผนภูมิ ก็คือคำอธิบายก็คือข้างๆนี้นะครับ ต่อไปมูลค่านะครับ ก็ลากมาใส่ปุ๊บ อ่า ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับ นี่ ผมก็ลากให้มันใหญ่ๆหน่อย อ่า ประมาณนี้ ผมก็ตั้งชื่อมันนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ปรับแต่งตรงนี้เหมือนเดิม ปรับแต่งสีได้ อ่า ชื่อ ตั้งชื่อมันว่า Product ต่อไปนะครับ กราฟที่จะได้ใช้บ่อยๆ ก็อาจจะเป็นกราฟแท่งนะครับ ตรงนี้ผมก็ในส่วนของแกน x นะครับ ผมก็จะเอา Product มาใส่ แกน y จะเอาเป็น Profit อ่า ก็จะโชว์แล้วครับว่า Product ไหนของผมนะครับ ที่ทำกำไรกับบริษัทมากที่สุดนะครับ จัดจัดจัดรูปแบบให้สวยๆงามๆนะครับ ก็จะก็จะเห็นครับว่าอันนี้ทำกำไรให้เรามากกว่าสี่ล้าน ถือว่าเยอะที่สุดนะครับ ต่อไปก็อาจจะซัมกำไรมาด้วยนะครับ โดยการคลิกการ์ดตรงนี้นะครับ การ์ดปุ๊บ อ่า แล้วก็เอา กำไรมาใส่ครับ profit กำไร สิบหก ล้าน ตั้งชื่อ ตั้งชื่อ เปลี่ยนชื่อให้มัน ตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ไม่มีมันก็จะโชว์ตัวเลขมาแบบนี้ อ่า แบบนี้ก็ได้ ต่อไปผมอาจจะให้เขาเลือกว่าเขาต้องการที่จะดูข้อมูลรายเดือนนะครับ ก็ให้เราไปเลือกตรงนี้นะครับ นี่ ตัวแบ่งส่วนข้อมูลนะครับ คลิกไปเลย แล้วก็ลากเดือนมาใส่นะครับ เดือนก็คือ month name อ่า month name แบบนี้ อาจจะเป็นแบบเลื่อนลงนะครับ รายการแบบเลื่อนลงก็ได้ เวลาคลิกดูก็จะโชว์แบบนี้นะครับ นี่ เอาไปแอบแอบไว้นะครับ โอเค เมื่อเราเลื่อนลงมาสมมุติเป็น November คลิกปุ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะโชว์กำไรของเดือน November แล้วก็กราฟวงกลม ก็กราฟแท่ง แล้วก็รายการสินค้านะครับ ลองไปเลือก เอ่อ September นะครับ ก็จะโชว์ครับว่าเราได้กำไรเดือนนี้เท่าไหร่นะครับ อ่า ลักษณะนี้นะครับ สามารถนำไป ประยุกต์ใช้กับข้อมูลของทุกๆคนได้นะครับ ในส่วนนี้ ในส่วนนี้ก็มีข้อมูลให้เล่นเยอะแยะมากมายครับ มี เอ่อ เขาเรียกว่ากราฟ เพื่อที่จะประมวลผลข้อมูลให้เล่นเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวในวิดีโอหน้าผมจะมาพาทำอะไรที่มัน advance กว่านี้นะครับ ในเรื่องของ Power บี ไอ นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ